สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้สิมาเฮ็ดเมนูแปดขาเด้อจ้า สองขาสิจัดการแปดขา อันนี้ก็ปูไปเก็บมา มันตัวน้อยก็เลยมาเลือกออก เลือกออกสิเอามาทอดจ้า แป้งนี่ผสมแล้วเด้อจ้า แป้งทอดกรอบ กับน้ำเปล่า กับพริกแกง กับคนอร์ ผงรสดีนั่นล่ะจ้า ผงรสดีช้อนหนึ่ง พริกแกงแดงช้อนหนึ่ง มาเบิ่งเด้อจ้า แปดขาทอดกรอบจ้า มาเบิ่งแหน่ ฝรั่งงึดหลายว่าปูสี่สิบตัวสิเอาไปเฮ็ดอิหยังว่าซั้น ก็เลยบอกว่ายืนเบิ่งซื่อซื่อเด้อว่าซั้น เบิ่งซื่อซื่อว่าซั้นดอก เบิ่งซื่อซื่ออย่าปาก บอกฝรั่งดอกเด้อ เบิ่งพี่น้อง ทอดแล้วเหลืองงาม ตอนแรกว่ามันมันสิแข็ง มันบ่แข็งเด้อจ้ะปูทะเล แต่ว่าตัวใหญ่มันสิเป็นแข็งแข็ง เอาดอง ปูใหญ่มันดองใส่ตำบักหุ่งแล้วก็ไปยำ ตัวใหญ่มัน ตัวน้อยน้อยนี่เนื้อมัน เนื้อมัน อั่น ขามัน กินได้หมด ทอดกรอบกรอบแนวนี้พี่น้องเอ้ย ไปจิ้มกับน้ำจิ้มไก่ ยำพรวดพรวดแซ่บพี่น้องแซ่บ ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้า ถ้ารู้แบบนี้ไปเที่ยวหน้าตัวน้อยน้อยมันแบบนี้ก็สิเก็บเอาจ้า เพราะว่าตอนแรกคิดว่าตัวน้อยมัน อั่น บ่เอา มันสิเว้า มันสิบ่แซ่บว่าซั้น สิพากันเลือกเอาแต่ตัวใหญ่ใหญ่มันว่าเอามายำ มาดอง มายำ ตัวใหญ่มันจั่งมีเนื้อเพิ่นว่า บาดนี้มาลองทอดกรอบแล้วมันแซ่บ ไปเที่ยวหน้าก็สิเก็บเอาตัวน้อยมันมาทอดนำพี่น้อง ผู้ใดบ่ทันเฮ็ดเฮ็ดลองเบิ่งเด้อจ้า แปดขาซุปแป้งทอด นี่ล่ะพี่น้อง
ทอดปูพี่น้อง
ตัวละคำเลย ขาแข้งบ่ได้ปล่อยถิ้มเลยพี่น้องเอ้ย กินหมด กินได้หมดกรอบ แซ่บแซ่บ
ฝรั่งงง ฝรั่งงงว่าปูสี่สิบตัวกินได้แนวใด กินแบบนี้ล่ะว่าซั้นดอก บัดเพิ่นได้ลองกินนำแล้วแซ่บแซ่บว่าซั้น ปูทอดกรอบพี่น้อง ปูทะเลเก็บมามาทอดชุบแป้งทอด ทอดกรอบๆแซ่บแซ่บ อันฝรั่งเพิ่นงง เพิ่นว่าสิเอามาเฮ็ดจั่งใดกินก้างมันสิปักลิ้นปักคอ มีตั้งแต่กระดูกเพิ่นว่า เจ้าสิไปกินแนวใดว่าซั้น พอแต่เฮ็ดออกมาแล้ว เพิ่นมายืนเบิ่งว่าเราสิกินแนวใด เพิ่นสิเฮ็ด สิเฮ็ดแบบใด สิกินแบบใด บัดเทื่อเห็นเรากินแล้วบาดมาซิมเบิ่งแหน่เพิ่นว่า ตบมือไว้นำก็บ่ทัน แซ่บหลาย ลังกะลังเถาะว่า มาเห็นกะปู อั่น หน้าหนีบหอยแล้วก็อยู่คิงนิ่งตั่วเนาะ นี่ล่ะพี่น้อง เมนูกะปู หนีบอีปิอีปิอีปิ ปูน้อยอีปิอีปิอีปิ เบิ่งแหน่ล่ะพี่น้อง แซ่บแซ่บกรอบกรอบ บ่หักขาหักแข้ง ยำกินหมดกระดูกกระเดี่ยวเลย แซ่บแซ่บพี่น้อง กรอบดีดี ปูน้อยซุปแป้งทอดกรอบ ตำ ตำน้ำจิ้มแต่ ปูตัวน้อยๆแกะดองออกพี่น้อง แกะดองออก ขาแข็งมันก็ซุปแป้งทอด กินได้หมด น้ำจิ้ม